ท็อปอีสาน PRODUCTION ครับ กดติดตามมาด้วยนะครับท็อปอีสาน PRODUCTION ครับ
ครับ
ดูกันจบดูให้ดูให้จบนะคลิปนี้จบแล้วก็ไปดูคลิปไอซ์ สารวัตรต่อโอเคนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอทีเด็ด
บ้านเตะ
อ๋อทำทำทำให้ถอนไหม ไปวิ่ง
ลุงพลเอาท่าเต่างอยให้ FC ดูหน่อยครับลุงพลสัก step หน่อย ลุงพลจะเต้นเต่างอย เอาเต่างอยสัก step หน่อย
ลืมแล้ว
เอาเอาเอา music มานัทไอ้คุณเอ
ถ้าถ้า
คุณนัทซิลเอาเอาดนตรีมา
ไหนผมเต้นอยู่คนเดียวเนาะ
ต้องมีหางเครื่องนะ เอาน้องการ
ผมเต้นอยู่คนเดียว
น้องการเป็นหางเครื่อง
เอาเตางอยยังไงคะเดี๋ยว
เอา อันนี้ครับ นี่ครับนี่ครับ อ่าหางเครื่องประกอบเต่างอย แล้วนี่น้องการครับน้องการน้องการน้องการ
อะไรนะ
น้องการเข้ามาช่วยเสริมบรรยากาศนะครับ
อย่างนี้เหรอ
เป็นท่าเต่างอยร่วมกับลุงพลลุงพลจะได้ไม่อายครับ
นิดนึงครับลุงพล
มีเพื่อนเต้น
ไม่มีดนตรี
เต่างอย
เออ
เต่างอย
อ่า
เต่างอย ก็ดึงเข้ามาตัว
ต้องดึงเข้ามานะ
อย่างนี้นะ
ครับ
โอเค
ครับ
เอาแค่นี้
ประมาณนี้ครับ
วันรอดูวันจริงครับ
รอดูวันจริง
แล้ววันจริงอีก โปรดติดตามตอนต่อไป
นัดอนุญาตแล้ว
เอาพี่ต่อยี่สิบบาท พี่ต่อให้พี่ต่อไปจุ๊บดิ
เป็นกันเองมากครับวันนี้
เกิดอา
ยูทูบเบอร์นะครับ
ถ้าเนี่ยลุงก็ไม่ได้ยี่สิบแล้วเนี่ย
ไม่อายุจะให้
ไออยู่ไม่เหลือแล้ว
ไอไปไหนอ่ะไอ
แฟนครับ
ไอไปไหนแล้ว
ลุงก็ยังไม่มี
มีแล้ว
แฟนอ่ะไม่มี
พัดลมอ่ะ
มีแต่ภรรยา
แกไม่มีแต่ภรรยา
สามตัว
แฟนไม่มีเมียไม่มี
เดี๋ยวหลุดออกไปเดี๋ยวก็บอกแม่ลุงเริ่มมีกิ๊กแล้ว
คนทากันอ่ะรอก็อยู่เด้โทรทัศน์ป่ะ
โอ้ย
รอมากเลย
มากเลยในทีวีไม่หล่อเท่านี้เลยนะคะ
รอกว่ารอกว่านุ่มกว่า นุ่มอีก
โอ้ยสิบ่ลืมป้าแต๋นบ่เนาะโอเคค่ะรอกว่าลุงกว่า
ไม่ลืมครับไม่ลืมครับ
ลืมเหมือนเดิมเอ้ยไม่ไม่ลืมครับไม่ลืม
ยังถึงไหนแล้วอะนะ
ลุงพลแกอาย
ให้นัดโทร
ว่า
โทรถามอีกทีบอกยังไม่ออก
ทีเข้ามาให้เต้นเต่างอย
เดี๋ยวต้องไปไปดูตอนเต้นจริงๆ
เขาเขาเขาตัดงามายุ่งมาบอกนะ
โน่ไม่ยุ่ง
นุ่มๆอยู่เนาะเฮ้ยเข้ามาที่ยังไง
ป้าแตนลงไปเพื่อทำง้อยครับ
โอ้ยสวัสดีจ้ายายโอ้โห
เดี๋ยว
นี่
นี่
ใจแท้อาทิตย์เขายังนี่ เจ้าห้องนี้ดีแท้ห้องนี้เจ้าที่ไหนว่าเบิ่งจะสองคนมาหาคน นี่อาลามอยู่มุกอาหารสบายที่เป็นน้องเจ้า คนเจ้า ไม่ได้ทักแบบแฟนเด้อสตา นอนกระดอห้องเพลง
โอ้ยอิจฉา
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ก็มีสองเครื่อง
ใช่
เอาเห็นป่ะไม่เป็น
มามาหลานสาวกับเบิ้งน้ำกันเด้อนี่
รู้ตอนอากาศ
สองสาม
เอาอยู่ครับเอาลูกตัว
แม่จะอ่อนหมอนเพิ่งตี
แต่ของมันติดตามเยอะแล้ว
น้องการน้องการเมื่อกี้นี่ เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่ายูทูบเบอร์สาวอย่าสร้างดราม่าให้ ลุงพลนะเขาเป็นห่วงลุงพลนะเนี่ย
สายแดนสายแดน
ไป
บอกไปแล้วว่าไออยู่นะให้ไอ
แล้วบ้าแล้ว